วันนี้เราจะมาทำคลิปเล่นซ่อนแอบทั้งหมู่บ้าน
พี่ด้วยเมื่อกี้รถหมาไล่ เมื่อกี้โดนหมาไล่
อ๋อ เออ เหลือ3 นาทีแล้วนะคุณผู้ชม ยังไม่เจอเลยนะซอย 5ไม่มีก็ไม่เดินแล้วนะ สวัสดีครับผม IXQ นะครับผม และวันนี้เราอยู่กับ
ทางนี้
อ๋ออยู่ข้างหลังกล้องกันหมดเลยโอ้โถ
ใช่ อายเขาไงอายเขา
<laughs> ในวันนี้เราจะมาทำคลิปเล่นซ่อนแอบทั้งหมู่บ้าน กติกา 2 คนแอบ 1 คนหา มีเวลาครึ่งชั่วโมงในการหานะครับผม ก็ผมจะเป็นคนหาส่วนกล้องกับตะวันจะเป็นคนแอบ ในวันนี้ก็แดดร้อนมากนะครับผมเอาเพื่อนมาทรมานนะครับ
ซาดิสว่ะ
ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง เอานะครับเราจะเริ่มกันแล้วนะครับผมจะให้เวลาทั้งหมดแอบ 10 นาทีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ยืนทำไมกลางแดด
ไปเถอะไป
เฮ้ย <laughs> ใจเย็น แอบแล้วห้ามเปลี่ยนที่อยู่ที่เดิม
พี่หาผมไม่เจอหรอก
ทำไมหรอ
ผมแอบเนียนสุดแล้ว
ถ้าไม่แอบอ่ะ
พี่
ฮะ
ถ้าไม่แอบ
จ่ายเงินผมด้วย
ถ้ายังไม่แอบอ่ะ
เอาพูดทีละคนพูดทีละคน
อยาก
ผมแอบเนียนสุดแล้ว
ทำไมหรอ
พี่หาผมไม่เจอหรอกผมมาพรางตัวได้ไงผมอะ
เฮ้ยขี้โมแยะขี้โมแยะเฮ้ยตะวันหายตะวันหายไปไหนวะเฮ้ย
แน่นอน ผมพรางตัวไง
พร้อมนะ
โอเคพี่
1 2 3ไปอัดกล้องวิดีโอให้ด้วยนะอัดกล้องด้วยนะ โอเค10 นาทีครับทุกคน
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปแอบบ้านเพื่อนนะครับแต่ว่าเราจะไม่แอบในบ้านนะครับเพราะว่าแอบในบ้านมันจะผิดกฎนะครับเราโทรหาเพื่อนเลยให้เพื่อนออกมารับนะครับไม่รู้ทาง เอ้ยนนท์มารับได้ปะ เดี๋ยวออกมารับนะโอเคโอเค
ก็ตอนนี้ผมก็ตอนนี้เราก็ต้องไปหาที่แอบสักที่นะฮะ ลำบากจังวะ เดี๋ยวก็กลับบ้านไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะครับ
ผ่านไปแล้วนะครับทั้งหมด3 นาทีครึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแอบกันตรงไหนนะแผนของผมน่าจะไปซอย 5 ยาวไปซอย 6 แล้วก็สลับมาซอย 7 ซอย 4 แล้วก็เดินทุกซอยเลย แล้วค่อยไปปิดท้ายตรงสนามเด็กเล่นนะครับ ต้องเจอให้ได้
ผมกำลังจะเดินไปแอบบ้านเพื่อนนะครับเราเดินไปบ้านเพื่อนกันเลย เฮ้ยหมาเห่า
กลับมาถึงบ้านนะฮะ มาหาน้ำมะพร้าวกินอ่ะสดชื่นสดชื่น นะหาที่ซ่อนดีกว่า IXQ อยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ด้วยเมื่อกี้รถหมาไล่ เมื่อกี้โดนหมาไล่ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันรถหมาไล่ยังหาเลยเมื่อกี้ โดนหมาไล่โอ้โห เข้าบ้านเพื่อนไปเลยคิดว่าน่าจะแอบหลังบ้านเพื่อนครับโอเค ไปเลย
เอานะครับ เดี๋ยวจะโทรหาตะวันนะว่าเป็นยังไงนะ โอ้ยเนาะ สงสัยน่าจะหาที่แอบอยู่ รอเวลาเหลืออีก2 นาทีในการแอบนะครับ
นะครับเพื่อนผมชื่อนนท์ครับจะแอบบริเวณเนี่ยครับ พี่คิวหาไม่เจอแน่นอนครับโอเคเขาอยู่บ้านเขากำลังนับอยู่เขาให้เวลาแอบ10 นาทีโอเค
ทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
เออได้ทั้งหมู่บ้านเลยเอ้ยมึงว่าเขาจะหากูเจอปะ
เขาน่าจะคิดไม่ถึง
เออคิดไม่ถึงเขาหาพวกเราไม่เจอหรอก เออ
หาที่แอบได้นะครับ ก็อยู่ประมาณซอย4กับซอย3ครับ ก็เดี๋ยวโทรไปแกล้ง IXQ ดีกว่า ขำ
เนี่ยนะครับผมก็เข้ามาแล้วครับหลังบ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านเพื่อนก็ไม่น่าจะผิดกฎนะ โอเค
ฮัลโหลครับ
พี่คิว
ฮะ
ผมแอบโคตรเนียนอ่ะพี่
เฮ้ยแอบไหนอ่ะ
ไม่บอกไม่ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวรอดูเลย
เออได้ที่แอบเหรอ
ได้แล้วเนี่ย ไม่จะมองหรอกแอบโคตรเนียนนะผมอ่ะ
<laughs> เย่
เจอกัน 30 นาทีเดี๋ยวเจอกันโอเค
ตะวันพร้อมแล้วเหลือกล้องนะครับรอเวลาเพื่อเป็นการไม่โกงนะครับท่านผู้ชม
ผมเปลี่ยนที่นะครับ แต่มันยังอยู่ในโซนเดียวกันนะ
ถ้ามันอยู่ซอยเดียวกัน
ในโกดังนะครับมันมีหมา
มีหมาสองตัวเลย
สองตัว
ใช่
อ๋อโอเคก็ผมจะเล่นเกมรอพี่คิวนะครับ
ใช่ครับจนกว่าเขาจะโทรมา
เกม RV นะครับโอเค
เอาละครับทุกคนตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ30 นาทีก็เป็นอะไรที่กดดันมากเดี๋ยวผมจะไปซอย6ก่อนแล้วก็เดี๋ยวข้ามไปซอย7นะครับเดี๋ยวรถมาดูเฮ้ยมีคนโทรมา ฮัลโหลครับ
เหรอครับ
ว่าไงครับ
หาอยู่เหรอ
เริ่มแล้วแอบที่ไหน
ตรงซอย2
เฮ้ยแล้วบอกทำไมอ่ะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอกครับเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ หาที่แอบดีๆแล้วกันเริ่มแล้วโอเค ไม่อยากคุยกับคนที่แพ้ครับทุกคน
ดูท่าเขาจะไม่รู้นะครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าอยู่ซอย2ที่จริงมันอยู่ซอย3ซอย4
อยู่ใช่ปะ
เออ
ที่เรามาหาเพื่อนนะครับเพราะเราอยากได้แต่กล้องเฉยๆนะครับถือกล้องไม่เป็นครับสักที
เออครับพี่ครับ ระวังเด้อมดแดง
มีมดแดงด้วยเหรอ
เออข้างบนหัวมึงอะก้มลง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 
กลัวว่ะ หรอ มีมดแดงอ่ะเฮ้ยไม่กล้าไปว่ะ
เออไปเองก็ได้
แต่กล้องน้ำ
ตากล้องนำชาย ย่าลายเป็นเดือนะครับ ไม่มีย่า
ไม่น่าเลยเฮ้ยไปไหนได้กู
อ๋อเหรอทายมึงเหรออ๋อ
ไปไหนไปไหน
ซอย6เคลียร์นะครับซอย7ซอย4ผมว่าไม่น่ามีกล้องบอกว่ากล้องอยู่ซอย4เอ้ยซอย2หลักฐานชิ้นโตไอ้กล้องเอ้ย เดี๋ยวหาต่อเลยนะผม ไม่น่ามีนะครับเพราะว่าที่แอบมันน้อยเซนผมอยู่น่าจะอยู่สนามเด็กเล่นไม่งั้นก็บ่อดินนะครับเพราะว่าที่แอบมันไกลสุดแล้วก็ที่แอบมันเยอะนะครับ ไปหาบ้านตะวันก่อนเผื่อมันอาจจะอยู่ในนั้นนะครับแต่จริงๆเรากติกาเราไม่ให้แอบในบ้านนะครับ ไม่มี ไม่มี มีปืนครับทุกคน เย้ ไอเทมวะนี่ เคลียร์ครับซอย4ไม่มี โล่งเลยครับ ซอย3ไม่น่ามีครับ ไปดูซอย2ต่อ ที่นี่แถวนี้มาเยอะเลยต้องระวังนะครับทุกคน ซอย2ไม่มีนะครับท่านผู้ชมซอย2ก็ไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือซอย1และก็สนามเด็กเล่นกับตรงบ่อดิน ผมน่าจะวนไปทางบ่อดินเลยครับเป็นตัวอยู่ไปเลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเค ตามนั้นเลย
ตอนนี้ครับผมเหงามากเลยครับ
ไม่มีคนมาหาเลยอะ
มีคนมาหาเลยครับผมอยากแพ้แล้วครับพี่คิว
รอน ขาลากเขาเนี่ย
พี่เขาแบบว่าคาดไม่ถึงครับว่าจะมาแอบเพราะว่าตอนประชุมครับผมบอกว่าผมไม่มาผมไม่มาแอบที่นี่ครับสุดท้ายผมก็มาแอบ <laughs> เป็นไงเพื่อนความคิดกูเป็นไงความคิดกูเป็นไง
คราวนี้นี่แบบฉลาดมากเลยว่ะ
เอ้ยฉลาดเลยฉลาดนะ
เออใช่เรลลี่กูด
เอานะครับออกมาแล้วนะครับจากซอย2เมื่อกี้รอรถขยะออก อันนี้คือทางลัดที่จะไปสนามเด็กเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ไปนะครับก็ น่าจะเดินซอยนี้ยาวไปนู่นก่อนยาวไปตรงนู้นก่อนนะครับเมื่อกี้ซอย2ยังเช็คไม่ทั่วนะแต่พ่อมันบอกมันอยู่ซอย2เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเช็คตรงนู้นก่อนแล้วกันโอเค ยากมากร้อนด้วยเหนื่อยด้วย <laughs> ไม่ทำอะไรวะเนี่ยแบบนี้ ไม่มีวี่แววเลยนะท่านผู้ชม ไม่มีวี่แววที่จะมีเลยนะครับ โอ้ เหลืออีกประมาณ15 นาทีนะครับต้องเร่งละ อย่างน้อยขอหาเจอคนหนึ่งพอเพื่อเป็นการที่แบบไม่ขี้แพ้เกินครับ อยู่สนามนักเรียนนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่แอบไฮไลท์แล้วล่ะมันต้องมีดิในเนี้ย ไม่มีไม่ได้ มันต้องมีดิ มันไปแอบมันตรงไหนวะ ไม่มีนะครับไม่มีไม่เจอเลยนะครับ อย่างน้อยเจอไอ้ตะวันก็พอแล้วเนี่ย <laughs> ให้มันหายขี้โม้หน่อย ไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะเช็คอีกรอบนะครับน่าจะเช็คยังไม่ละเอียด กล้องโทรมา ฮัลโหลครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูนาฬิกา แต่เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย เห็นกูไหม เวลากูเดินไปเห็นไหม
เห็นกล้องอยู่อะ
รอ ทำไมกูไม่เห็นพวกมึงวะเนี่ย โอเค ได้ เหลืออีก13 นาทีนะครับ จะเช็คลายเดิมเลยนะ กลับไปที่เดิมเลย โอเค ไป รีบ
ไอ้วามทำอะไรวะ เอ้าเยี่ยมอยู่วะ เอา
เมื่อกี้ผมเห็น IXQ ด้วยนะครับ แต่เขาไม่เห็นผม อยู่กันแค่ต้นซอยกับท้ายซอย ไม่เห็นกันได้ยังไงอะ
นะครับ เดินมาลายเดิมเลย ที่เก่าเลย ไม่ได้อะมันจะจบอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย จบแบบ ผมแพ้อย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดู ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีวี่แววเลยว่าจะมีนะ มันจะจบอย่างนี้ไม่ได้ ต้องหาให้เจอ
วางอยู่ตรงนี้
<laughs> เจอแบบงงๆอ่ะ
เป็นไงที่หาเจอป่ะ
ฮะ ไม่เจอเลย
ครับเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่คิวกันนะครับ ผมแอบเนียนนะครับสักทีแต่เวลาอีก9 นาทีนะครับ
ถ้าเขาหาไม่เจอเนี่ย
ถ้าเขาหาไม่เจอเราก็ชนะไง
ไม่มีลงโทษอะไรเลยเหรอ
ไม่มีบทลงโทษ
อืม
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่คิวพี่เจอพี่กองแล้วเหรอ เหลือเวลาอีกกี่นาทีช่วยดูหน่อยดิ ประมาณ10 นาทีมั้ง โอ้โหพี่ มันจะหาเจอหรือเปล่าเนี่ย อีกประมาณ10 นาทีเนี่ย จะหาผมเจอหรือเปล่า ได้ เดี๋ยวเดินหาแน่นอน เดินมาหาเลยเดินมาหาเลยโคตรเนียนอ่ะพี่บอกเลยโคตรเนียนอ่ะ โอเคเจอกันเจอกันอ่ะโคตรชิวอ่ะ
คือผมเข้าไปหมดแล้วแต่ยังไม่ได้เข้าซอยนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปดูเลยนะอย่างน้อยมีเพื่อนละมีเพื่อนละ
โยเซโย
มันในญี่ปุ่นก็ไปหาตะวันกันเลยนะ
มาหมา ไม่เอาแล้ว
เฮ้ยหมา ไอตะวันไม่น่าแอบที่มีหมานะเพราะว่าตะวันมันเป็นคนกลัวหมาอะไร ถอยเลย <laughs> ถอยเลย <laughs> ผมจะเดินไปทางนู้นนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปนะครับผม ว้าว จากเซนส์บอกนะมันน่าจะมาแอบที่ไกลเว้ย
5 นาที
เหลือ5 ทีไอ้ชิบะ5 ที 5 ที 5 ทีเดี๋ยวเดินหาซอยนี้กันนะ อ๋อ
เมา
ไอตะวันไม่มาแน่นอน ถ้ามีหมาอย่างนี้ไม่มาแน่นอนตะวัน ผมว่ามันน่าจะแอบตรงที่ป่ากูหมาไม่กูงู โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงนะ เหลือ3 นาทีแล้วนะผู้ชม ยังไม่เจอเลยนะตะวันมันบอกมันนั่งชิวชิวจริงไหมก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับ ไม่มีทางหาคนอย่างผมเจอหรอกครับ ผมอะ มีวิชาพรางตัว แต่ว่าผมเรียนไม่จบหลักสูตรนะครับก็เลยพรางตัวไม่ค่อยเก่งมาก โหลพี่ เหลือ3 นาทีสุดท้ายแล้ว ใช่เหลือ3 นาทีสุดท้ายแล้วพี่จะหาผมเจอเปล่า ไม่เห็นพี่ไปเอาเลย แต่มันเป็นแบบซอยที่พี่คาดไม่ถึงอะพี่ ใช่เป็นซอยที่พี่คาดไม่ถึงอะ เออเนี่ยผมให้เวลาพี่มาหาเนี่ย
ไม่เจอจริงๆเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ซอย 5ไม่มีก็ไม่เดินแล้วนะ <laughs> หมดเวลา เรียบร้อย ผมแพ้ แล้วนะครับก็ หาเจอแค่กล้องคนเดียวนะครับ
หมดเวลาแล้วนะ
มันยังไม่หมดเลย
หมดแล้วไม่ใช่หรอ
ยังไม่หมด
ใช่หรอ โอเค
เออยังไม่หมดเวลายังไม่หมด <laughs> ไอ้กล้องมาดิกล้องมาดิกล้องมาดิมานี่ มานี่มาดิ เราไม่ต้องหาละ เราไม่ต้องโทรไปเลยให้มันแอบอยู่งั้นแหละ <laughs> แล้วเราก็ชิวๆในบ้านเลย แกล้งมันเลยเลยกว่าเออปล่อยมันไปปล่อยมันอย่างนั้นแหละเออ ทำตัวเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวจะไปเฉลยน้องเนี่ยน้องมันน่าจะชิวๆเลยแหละผมว่าชิวๆจริงแหละเพราะว่ามันบอกมันมีตากล้องด้วยเว้ย มันมีตากล้องด้วยแสดงว่ามันต้องเป็นคนแถวนั้นแหละ ก็เดี๋ยวเราไปหาน้องมันก่อนเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเฉลยน้องมันด้วย ไป มึงไปแอบไหน
แอบนี่เดินเข้ามานี่ตามมาตามมา
ผมเมื่อกี้พี่เดินเข้าไปแล้วหมามันเห่า
ตามมาเดี๋ยวผมพาไปดูตรงไหน เนี่ยตอนแรกผมแอบในป่าตรงนั้นใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าแดดมันร้อนไงผมเลยเดินมาตรงนี้
เนี่ยมันเห่าตรงนี้ไม่งั้นพี่เข้าไปแล้ว
ต้องขอบคุณหมาต้องขอบคุณหมา
โอ้โห
แล้วผมก็เข้าไปในนั้นอีกอะพี่
โอ้ย
ตอนที่ผม spoil พี่นะผมเข้าไปในเนี่ย ไปทางนู้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปแหละไปดูป่ะ
เอาไปดิไปเลยไปเลย
ตามมาตามมาตามมาพี่ตาม
ถ้าหมาไม่เห่าพี่เข้ามาแล้วโอ้อะไรวะ
เนี่ยผมแอบในตอนผม spoil พี่เนี่ยผมรีบวิ่งเข้ามาแอบในนั้น
โอ้
โคตรชิว
ไม่เจอเนี่ยพี่เดินไปนู่นด้วยตรงนู้นน่ะ พี่เดินไปนู่นด้วยเดี๋ยวพี่ไม่ได้มองทีแรกว่าจะเข้ามาด้วยตรงเนี้ยไม่เข้า
แล้วก็แบบ
หลักแหลมเขาเรียกว่าหลักแหลมครับ
โอ้โหแอบขนาดนี้ก็ <laughs> นั่นแหละ
ก็ให้เขาชนะไปเถอะฮะ
ให้ไอ้กล้องอะเดินหาพี่เลยพี่เดินหามันก็ไม่เจอ
ไป
ไปออกก่อนแล้วรู้ไหมว่ามันหมดเวลามาตั้ง10 นาทีแล้ว
รู้ ผมก็นึกว่าผมดูเวลาผิดไง
อ๋อ
เพราะว่าพี่ไปดูนาฬิกาเรือนไหนวะ
ใช่
<laughs> ไปดูของอเมริกามา <laughs> ลืม โอเคครับผมคลิปนี้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเหมือนเฟลตัวเองมากเลยว่าแบบตัวเองจะหาเจอนะสุดท้ายก็ไม่เจอนะครับส่วนตะวันก็ แพ้ไปนะครับตะวันก็แพ้ไปนะครับ
ตะวันชนะตะวันชนะ
<laughs> ตอนชนะชนะ
เออตอนชนะตะวันชนะ
เดี๋ยวได้เจอกันคลิปหน้าเจอคลิปหน้าผมอาจจะแอบคนเดียวนะแบบเชื่อกันหา2 รุม 1นะครับทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ